ทุกคนมีปัญหาแบบเดียวกับเราไหม หน้าหย่อนคล้อยหน้าไม่กระชับ แก้ยังไงคลิปนี้มีคำตอบ
ค่ะสำหรับปัญหาของคุณเพรสนะคะก็คือกังวลในเรื่องของหน้าหย่อนคล้อย ซึ่ง Ultraformer เนี่ยค่ะเป็นตัวที่ตอบโจทย์เพราะว่าจะมีการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนทำให้ใบหน้าเนี่ยมีการยกกระชับมากขึ้น ค่ะและนี่นะคะก็หลังทำทันทีก็เห็นได้ว่าหน้าเนี่ยมีการยกกระชับมากขึ้นชัดเจนค่ะแต่ว่าอย่างในวันนี้เนี่ยค่ะก็จะเห็นผลเพียงประมาณ 10-15% นะคะเราต้องรอร่างกายเนี่ยสร้างคอลลาเจนมากขึ้นก่อนนะคะโดยจะเห็นผลเต็มที่เนี่ยที่ประมาณ1เดือนค่ะ
ก็อันนี้ทำเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ความรู้สึกหลังทำมันเห็นผลตั้งแต่ทำเสร็จครั้งแรกเลย จริงๆ คุณหมอบอกว่ามันจะเห็นผลประมาณ 10-15% แต่ว่าความรู้สึกส่วนตัวเพชรรู้สึกว่าแบบมันเห็นมากกว่านั้น แล้วก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่มีปัญหาเดียวกันก็คือใบหน้าหย่อนคล้อย ไม่กระชับไม่เต่งตึงก็แนะนำเลยค่ะ